ครับนี่เรากำลังม้วนสแตนเลสนะครับ เพื่อใส่เข้าไปใน อุโมงค์เรานะครับ ครับเริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับ ต้องปรับสองข้างนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังผลิตไส้เตานะครับเรียกว่าอุโมงค์นะครับ ของเราทำขึ้นมาเองนะครับจากเหล็กสามชั้น ก็คือตอนนี้ก็คือเหล็กตัวนี้เหล็กหกมิลแล้วก็สแตนเลสหนึ่งมิล แล้วก็เหล็กสี่มิลครับ ตอนนี้กำลังจะประกอบเข้ากันนะครับ มันจะเป็น สี่กับหกเป็นสิบเอ็ดมิลพอดีครับ แต่ว่าเป็นเหล็กคนละชิ้น เหตุผลที่เป็นเหล็กคนละชิ้นก็คือตัวเหล็กเนี่ยก็คือสามารถทนการกัดกร่อนได้ระดับหนึ่งพอเกิดการกัดกร่อนก็มาเจอสแตนเลสสแตนเลสเขาจะไม่แข็งแรงแต่ทนการกัดกร่อน ได้ดีครับไม่ไม่จำเป็นต้องหนามากก็ได้ก็คือหนาระดับหนึ่งครับประมาณหนึ่งมิลนะครับ กำลังประกอบกันนะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวครับหกมิลครับ แผ่นสแตนเลส <coughs> ลูกค้าสั่งมาสองชุดสองเซตนะครับ ตอนนี้เรากำลังประกอบนะครับ ครับ หลังจากเป็น หลังจากท่อหกมิลแล้วนะ เราจะใส่แผ่นสแตนเลส หนึ่งมิลอีก ครับใส่สแตนเลส สองแผ่น เสร็จแล้วก็จะเอาตัวนี้ สี่มิลตัวนี้มันสวมนะครับ ตัวนี้ทำเสร็จแล้วนะครับความยาวสองเมตรแปดสิบ เลื่อนลงนะครับพอเราปล่อยสเตนเลสตรงนั้นลงก็ จะใหญ่ นะครับชุดไส้เตา ตอนนี้ลูกค้าสั่งมามีสองเซตนะครับตามความยาวของเตาลูกค้านะครับอันนี้เตาขนาดอ่าสิบหกนิ้วครับ อันนี้มีฝาปิดนะฝั่งนี้ยังไม่ฝาปิด ยังไม่ได้ปิดครับ ขั้นตอน นะความหนาของของอุโมงค์นะครับมันจะมีจะเราจะมีอ่าเหล็กขนาดหกมิลแล้วก็มีสแตนเลสแล้วก็มีเหล็กสี่มิลอยู่ข้างบนนะครับ ตัวนี้ความยาวสองเมตรแปดสิบ อ่าเราจะมีปุ่มยิงแก๊สให้นะครับ ตัวนี้ปุ่มยิงแก๊สนะครับสามารถทำความสะอาดได้แล้วก็กรณีที่ตันนะครับ เข้าไปประกอบในในถังของลูกค้าได้เลยครับ ลูกค้าสามารถสั่งกับเราได้เลยว่าจะเอาอ่าท่อไส้ขนาดไหนวงของลูกค้าขนาดไหนเราจะสามารถออกแบบให้แล้วก็สามารถให้คำปรึกษาได้หมดครับ พอเอาไปปุ๊บลูกค้าก็ เจาะลงมาใส่ได้เลยครับเราจะประกอบให้ ครับเนี่ยเอามาประกอบตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับเวลาไฟขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้กัดกร่อนท่อครับเราก็เลยทำสแตนเลสใส่ให้ครับ เราจะ แต่งตกแต่งไว้ให้คือลูกค้าใช้ง่ายเลยนะครับ ครับตอนนี้มีสองไส้ครับตัวนี้สองเมตรสามสิบตัวนี้สองเมตรแปดสิบครับถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับที่ Khokbawa ของเราสามารถออกแบบไส้เตาแล้วก็ออกแบบท่อไฟให้ได้หมดครับ ครับขอบคุณครับ